ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ก็อยากจะมา คุยกัน ในสิ่งที่เราตั้งอกตั้งใจ ที่จะพัฒนาชีวิตของตน ในแนวทาง พระรัตนตรัย นะก็จะประกอบไปด้วย มีสัจจะมีศีล มีความคิดมีคำพูด และมีการกระทำในการทำหน้าที่ ของการ เป็นพุทธบริษัทสี่ หลายครั้งที่เราทั้งหลาย ต้องใช้คำว่าเราตั้งใจ ที่จะกระทำ หน้าที่ของเรา ให้เกิด ความดีงามเกิดความสำเร็จ ทั้งในกระแสโลก และในกระแสธรรม ความตั้งใจ นะถ้าอยู่ในกรอบ อยู่ในจิตสำนึกของเรา ก็เท่ากับเราฝักใฝ่ ที่จะสั่งสม การพัฒนาชีวิตของเรา นะซึ่งเป็นไปด้วยธรรมชาติในกระแสโลก ก็ต้องยึดเรื่องความกตัญญู ความมีศีลธรรม ด้วยเหตุที่เรา ตั้งความหวังเป้าหมายของความกตัญญู นะและก็ความที่มีศีลธรรม นะที่จะตอบแทนที่เรามีหน้าที่ทางกายของเรา นะที่จะต้องดูแลตนเอง อย่างไร ในปัจจัยสี่ในการใช้ชีวิต ร่วมกัน สิ่งที่เรา ให้คำมั่นสัญญาต่างๆนะจะเป็น สังคมใดก็ตามก็จะมีคำมั่นสัญญา คำมั่นสัญญานั่นหมายถึงความให้สัจจะนะให้ ความตั้งใจ นะของทุกฝ่ายให้เกิดความสำเร็จร่วมกัน ก็คือจะใช้ชีวิตมุ่งมั่น ในการที่จะทำให้ สังคมที่เราเกี่ยวข้องนั้นมีความสุขความปลอดภัย แล้วก็สามารถสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นสืบไป คำมั่นสัญญาเหล่านี้ ก็จะทำให้ นะเป็นที่ น่าสนใจ และก็ได้รับความสำเร็จ นะถูก มอบหมายส่งเสริมได้ เพราะเนื่องจากถ้าหากว่าเรามีคุณธรรมอย่างหนึ่งอย่างใด นะที่ มุ่งหวังถึงผลประโยชน์ส่วนรวม นั่นหมายถึงเราให้สัจจะนะให้ ความรู้สึกที่ มุ่งมั่น เมื่อเหตุจากความมุ่งมั่น ก็เป็นสิ่งที่เรา ได้น้อมเหมือนกัน เท่ากับเรา ทั้งหลายที่มีความมุ่งมั่น ก็คือสัจจะนะเป็นศีลธรรมอย่างหนึ่ง นะทำให้เราได้เห็นว่าสัจจะนั้นจะนำพาไปสู่ความเจริญ ไปสู่ความสำเร็จ นะของชีวิตทั้งในกระแสโลก และในกระแสธรรม กระแสโลกเนี่ย นะก็ขึ้นกับชีวิตนะ ในสถานะของชีวิตแต่ละบุคคล ใช้ชีวิตเนี่ยดูเหมือนจะเหมือนกัน แต่บางสิ่งบางอย่างต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วน นะทำไมไม่เหมือนกัน นะทำไม ต้องใช้ชีวิตแตกต่างกันอย่างไร เนื่องจากภาระหน้าที่ ของแต่ละบุคคลนั้น ก็จะมีวาระ ในการทำหน้าที่แตกต่างกัน ถ้าเราจะพูดถึงเรื่อง หน้าที่ที่มุ่งหวังคาดหวัง มาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน แล้วก็จะเป็นไป ในภายภาคหน้า ก็หมายถึงความตั้งใจ นะ แต่ความตั้งใจนั้นเราต้องมองหรือระลึกสองด้านด้วยกัน ด้านหนึ่งคือความสุขความสำเร็จในกระแสโลก ที่ทุกคน ก็มีความปรารถนากัน แต่สิ่งที่เราต้องคู่กันนั่นหมายถึงเราต้องมี ศีลธรรมมีความเมตตา นะมีสัจจะ ของการที่จะพัฒนาความจริงของชีวิต ทั้งหมดทั้งปวงนั้น ก็ต้องมีเรื่องของ จิตวิญญาณหรือสุดท้ายเนี่ย เราจะเหลือแต่จิตวิญญาณดวงเดียว ร่างกายทั้งหมดทั้งปวงก็อาศัยประกอบกิจกรรม ในการที่เราได้ทำหน้าที่ในกระแสโลก เพื่อจะพัฒนาจิตใจของเรา นะให้ ถึงที่สุดร่วมกันก็หมายถึงว่า อะไรที่เป็นความร่มเย็นเป็นสุขนะเป็นเครื่องตักเตือนเราได้ นั่นหมายถึงหนทางที่เราจะได้เก็บ ดีเก็บไม่ดี นะสั่งสมไว้ในจิตในใจของเรา ทุกอย่างในโลก ที่เราสัมผัสกันไม่ใช่เรื่องความบังเอิญของชีวิต แต่เป็นเรื่องที่เราได้สะสม มาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน นะไม่ได้หมายถึงเรา เจอกันก็เป็นเรื่อง นะบังเอิญที่วนเวียนมาพบมาเจอ แต่การได้พบได้เจอกันแล้วสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ต้องรักษาคำพูดสัจจะให้ดี มิฉะนั้น เราอาจจะผิดศีล เมื่อเราผิดศีลนั่นหมายถึงเราหมดความสง่างาม นะจริงอยู่ เราตั้งกำลังใจใหม่ แต่การตั้งกำลังใจใหม่ๆไม่ได้หมายถึงเราแก้ไข นะการแก้ไข ที่จะให้มั่นคงนั้น ต้องเรียนรู้เรื่อง การฝึกสมาธิฝึกสติ นะหลายท่านหลายครั้งที่เราได้มีโอกาสพบปะสังคม มากมายตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมา เราจะเห็นสิ่งที่นะนำไปสู่ความเสื่อม ก็เป็นเรื่อง การล่วงเกินซึ่งกันและกัน นะ การ รักษาศีล แต่เราไม่เข้าใจเรื่องการรักษาศีล นะเป็นเหตุทำให้เราผิดศีลกันเป็นประจำ เพราะเราผิดสัจจะซึ่งกันและกัน นะหลายครั้งที่เราได้น้อมแม้กระทั่งการใช้ชีวิตของเรือน เป็นสามีภรรยา นะจนกระทั่งสืบลูก สืบหลานกัน ก็ยังขุ่นข้องหมองใจ นะแข่งขันกันผิดสัจจะกัน นะอันนี้เราไม่ได้ว่าตำหนิติเตียนใคร แต่เนื่องจากชีวิตที่เราได้เห็นกัน นะในยุคใหม่ๆนี้ชัดเจนมากๆในเมื่อมุ่งหวังต่อการพัฒนากระแสโลก หนักเกินไป จนไม่ได้เกิดความสมดุลในเรื่อง กระแสธรรมกระแสความจริงของชีวิต ที่เราจะต้องดำเนินชีวิตของเรา นะให้เกิดความพอดีทั้งสองด้าน ก่อนที่เราจะใช้วาจานะรับปากรับคำ นะสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็ต้องรับคำสิ่งที่พูดที่รับสัจจะนั้น ต้องเป็นเครื่องเตือนตัวเรานะ ว่าเรามีสัจจะ เราจะทำให้ชีวิตของเราเจริญ และมีความ เป็นจริงที่รุ่งเรือง จริงๆนะเท่าที่สังเกต แต่เรา เผลอตัวเผลอตนบ่อยๆ เราก็เกิดความชิน ว่าไม่เป็นไรนะ เรื่องนี้ไม่สำคัญเรื่องนั้นสำคัญ แต่ความจริงในชีวิตก็คือสัจจะนะที่จะนำพาให้ มีคุณค่าของชีวิตเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นหลายๆเรื่องที่เราได้มีโอกาสทบทวน นะบางที แม้กระทั่งเราเองนะ ต้องระมัดระวัง บางที ความเข้าใจเนี่ยบางทีความหมายไม่ตรงกันก็กลายเป็นปรับ โทษกันได้เหมือนกัน จึงต้องมีรูปแบบเรียบเรียง นะในเนื้อหาต่างๆของชีวิต นะเราเกิดความรักความเมตตา เอาใจใส่ นะดูแลกันในเรื่อง นะคุณพ่อคุณแม่ลูกหลานสามีภรรยา ตามสมควรไม่ฉะนั้นแล้วบั้นปลายชีวิต ก็จะเกิดความ นะปฏิฆะกัน จะไม่เกิดความสุขบั้นปลายนะอยู่คนละมุมอยู่คนละที่ นั่นหมายถึงเรา เกิดสะสมไปด้วยการขุ่นเคือง การไม่ได้อย่างใจ นะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตาม เราทั้งหลายที่เรียนรู้ในกระแสโลก เราก็มุ่งมั่นพัฒนาชีวิต ไปสู่ความมั่นคงความดีงามความสำเร็จแล้วจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยในกระแสโลก แต่เชื่อมั่นเท่าที่เราสังเกตความเจริญงอกงาม ความเบิกบานแจ่มใส ความสร้างประโยชน์ให้เกิดแก่ตนเกิดกับท่าน นั่นคือความสำเร็จในชีวิต นะไม่ได้หมายถึงต้องจำนวนเท่าไรจำนวนมากจำนวนน้อย แต่ความเบิกบานที่จะนำไปสู่ความปลอดภัย แล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกัน นะจะเป็นบุตรบริวารลูกน้อง นายจ้างนะเจ้านาย ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ถ้าเราน้อมให้ดีเราจะมี ความสุขด้วยกันอย่างไร นั่นหมายถึงเราร่วมมือในการที่ จะใช้สัจจะของชีวิต นะจะไม่ผิดศีลธรรม ไม่ผิดคำพูดเพราะฉะนั้นเหล่านี้ เราได้เห็นนะอันตรายอย่างยิ่งถ้าเราไม่มีคำว่าศีล ควบคุมพฤติกรรมกัน นะ นี่เล่าสู่กันฟังเป็นเรื่อง ประสบการณ์ที่เรามีโอกาส นะมันนำมาใช้ชีวิตประจำวันกัน เราจะเห็นว่า นะสามีภรรยาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะอยู่ด้วยกันทุกวันหลายปีหลายสิบปี ก็จะสั่งสมความไม่ได้อย่างใจ นะ ไม่ได้เรียบเรียงการยับยั้ง โดยเฉพาะสามีเนี่ยนะถ้าเราสังเกต ไม่ใช่หมายถึงเราเข้าข้างตนเอง แต่เราสังเกตดูเนี่ยพอบั้นปลายเนี่ยหลัง วัยเกษียณราชการหรือว่าเกษียณอายุทำงาน ลูกหลานสืบทอด เริ่มจะอยู่บ้านเฉยๆก็มีปัญหาได้เหมือนกันเพราะ ก่อนหน้าที่ทำกิจกรรมภายนอกบ้านเนี่ย ก็จะมีระยะห่างกัน นะวันหนึ่งก็เช้าเจอเย็นเจออะไรเงี้ยแต่กลางวันก็ไปทำภารกิจการงานภายนอก อันนี้เป็นเรื่องที่เรา ได้เห็นนะอันนี้เห็นมากมายเหมือนกัน บางท่านก็ดีอกดีใจอยู่ใกล้ชิดกัน หลายท่าน ก็มีปัญหาเรื่องความใกล้ชิด ก็จะแสดงความจริงในใจออกมาในบั้นปลาย ก็เกิดความรู้สึกต่อว่าต่อขานหงุดหงิดกัน นะ ทำให้เกิดความรู้สึก ไม่ร่มเย็นเป็นสุข นะอันนี้เราเคยสัมผัสมาในอดีต ก็เป็นครูให้เราได้ดูว่าทำอย่างไร เราจะใช้ชีวิตของเราคู่กันนะระหว่าง การพัฒนาชีวิต การมีศีลธรรมหรือมีสัจจะในการทำหน้าที่คู่กันก็คือต้องฝึกฝนอบรมตน ในการมีสมาธิในการมีสติ ในการ เข้าใจถึงใจเขาใจเราประคับประคอง เอาไว้อย่าให้เกิดความรู้สึกบีบคั้นสั่งสม นะผิดแล้วผิดอีก ก็ต้องประคับประคองอย่างดีนะ พัฒนายิ่งขึ้น สิ่งที่เราเนี่ยแรงกระทบ ต่อกันและกันเนี่ยก็เกิดจากเรื่อง ขาดการยับยั้งเหมือนกัน นะขาดการควบคุมเรื่อง เกิดขึ้น อย่างไรในจิตในใจ นั้นหลายครั้งที่เราได้มีโอกาสพูดคุยกันกับนักประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยกันก็จริง ก็ได้มีเท้าความกันเหมือนกันในสิ่งที่เป็นอดีต เป็นปัจจุบัน นะบางท่านก็ เปิดเผย ตรงไปตรงมา แต่ความจริงแล้ว เราทั้งหลายที่มีชีวิตร่วมกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญก็ต้องเป็นเรื่องของการสั่งสมบุญกุศลมาสร้างกรรมกันมา ก็ได้มีโอกาสมาร่วมกัน เป็นเหตุทำให้ บางครอบครัวก็มีทุกเวทนาบีบคั้น ประทุษร้ายกันด้วยวาจาบ้าง ด้วยความคิดบ้างด้วยการกระทำกันบ้าง นะเพราะนั้นจึงจำเป็นจะต้องมาเริ่มชีวิตกันด้วย นะศีลธรรม และหน้าที่ ประคับประคองให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะไม่ให้เสียกำลังใจไม่ให้เสียความมุ่งมั่น นะและจะนำทางให้ลูกหลานนั้น นะน้อมระลึกมีความละอายมีความมุ่งมั่นตามรูปแบบ ที่เรามอบหมายให้ลูกหลานได้ยินได้ฟังได้เห็นกัน เพราะฉะนั้น การที่เรา มีโอกาส ชี้แจงบอกกล่าว <coughs> ลูกหลานของเรา <coughs> เป็นเรื่องที่ <coughs> เราต้องใช้เวลานะถ้าใช้คำพูดตรงๆนะ อบรมตรงๆบางทีก็ต่อต้าน เหมือนกัน เพราะกายภาพที่เราแสดงออก นะต่อกันและกันในครอบครัว ในสามีภรรยา ในหน้าที่ ไม่สอดคล้องต้องกันกับคำที่เราบอกกล่าวชี้ เหตุ นะนั่นหมายถึงเราจะต้อง ใช้กายภาพคู่กับการพูด หรือบอกกล่าวไปด้วย ต้องใช้เวลานะสั่งสม นะ โบราณเนี่ยเขาก็มีคำปริศนา บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นนั่นก็มี คำที่ตักเตือนระลึกระมัดระวัง แต่เนื่องจากเราเป็นชาวพุทธบริษัทสี่เนี่ยเราสามารถฝึกสติยับยั้งถึงใจเขาใจเรา ความคิดไปสู่คำพูด เมื่อคำพูดแล้วก็ไปสู่การกระทำ นะ ด้วยเหตุทั้งหลายทั้งปวงนั้น น้อมถึงประโยชน์ตนประโยชน์ท่านความสุขตนความสุขท่าน ตั้งกลางๆไว้เราจะไม่ผิดศีล เราจะไม่ผิดสัจจะนะ ถึงจะผิดแต่เราก็ยังสามารถแก้ไขได้ แต่เราปล่อยให้ผิดไปแล้วผิดซ้ำผิดซาก ก็แก้ไขไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่ประสงค์จะแก้ไข นะความสุขก็จะไม่เกิดนะซึ่งกันและกัน นะเพราะฉะนั้น อยากจะมาเล่ามาคุยกันฟัง ว่าถ้าเรา นะผิดนัดทั้งหลายก็คือผิด ต่อตนเอง นะก็คือผิดศีล นะผิดนัดก็คือเราตั้งใจอย่างไร บกพร่องอยู่เรื่อยนะก็คือผิดศีล นะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม นะเป็นสิ่งที่เราต้อง ฝึกสติกันในการใช้ชีวิต นะจะทำให้ เห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น นะจะดูแลกันได้ถึงบั้นปลายชีวิต นะ จะมีความรู้สึกผูกพันกันมากก็จริง แต่เราปฏิบัติพัฒนาเรื่องความจริงของชีวิต เราก็จะมีการวางใจนะไม่เศร้าโศกลำพันธ์ ในเมื่อถึงกาลเวลาจะต้อง สูญหายตายจากกัน นะจะดูแลกันด้วย นะจิตสำนึกที่ดีนะแล้วก็ <coughs> มีการแก้ไขไปเรื่อย <coughs> ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญา กันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ